ส่วนประเด็นเรื่องของการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ก็มีความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมไทยกัมพูชาก็เริ่มบินโดรนเป็นวันแรกค่ะเพื่อสำรวจจัดทำหมุดชั่วคราวบริเวณหลักเขตแดนที่ 42-47 ในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะคะรวมทั้งหมด 5 วันค่ะก่อนที่จะเริ่มมีการปักหมุดชั่วคราวในพื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายค่ะ การสำรวจในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจะลงพื้นที่ไปดำเนินการเพื่อบินโดรนสำหรับการสำรวจขอบเขตและเส้นทางที่จะทำการปักหมุดชั่วคราวโดยใช้เวลาในการดำเนินการ 5 วันค่ะเริ่มตั้งแต่หลักเขตที่ 42 เป็นจุดแรกหลังจากนั้นค่ะก็จะนำข้อมูลที่ได้มาสรุปอีก 2 วันจึงจะมีการลงพื้นที่เพื่อเดินหน้าปักหมุดในระยะ 20-50 เมตรไปพร้อมๆกันในแนวเส้นอ้างสิทธิ์ของแต่ละประเทศก็คือเส้นสีแดงที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์และเส้นสีน้ำเงินที่ฝ่ายไทยอ้างสิทธิ์นะคะ การบินโดรนที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นข้อตกลงหลังจากที่มีการหารือร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชาเพื่อพิจารณาเรื่องการปักหมุดชั่วคราวนานถึง 7 ชั่วโมงก่อนที่ประชุมจะตกลงกันได้ใน 2 ข้อก็คือการใช้โดรนสำรวจพื้นที่และปักหมุดชั่วคราวในพื้นที่อ้างสิทธิ์ค่ะส่วนที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็คือวิธีการรังวัดร่วมเพราะว่าฝ่ายกัมพูชาต้องเข้ามารังวัดพื้นที่ในดินแดนของตัวเองซึ่งทางฝ่ายไทยไม่ยอมนะคะจึงทำให้ข้อตกลงนี้ยังไม่บรรลุค่ะ ทางด้านของนายวีระสมความคิดก็มีความคิดเห็นว่าการปักหมุดชั่วคราวนั้นเป็นเพียงแค่การซื้อเวลาเท่านั้นนะคะเพราะเมื่อปักหมุดเสร็จชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาก็ยังไม่ย้ายออกเช่นเดียวกับชาวบ้านที่เป็นเจ้าของที่ดินตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณหลักเขตที่ 47 เชื่อว่ากัมพูชาก็ต้องการทำให้ยืดเยื้ออยู่แล้วไม่ว่าจะด้วยวิธีใดค่ะซึ่งการเริ่มสำรวจร่วมกันก็เป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งแต่คิดว่าเป็นการเตะถ่วงเวลามากกว่านะคะ ส่วนประเด็นเรื่องของการยกเลิกปฏิญญาสันติภาพที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะส่งผลต่อการเจรจาการค้าของสหรัฐหรือไม่นั้นเรื่องนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้จะเดินหน้าเจรจาการค้ากับสหรัฐเพื่อให้ไทยได้ประโยชน์มากที่สุดค่ะ
ก็ กองทัพบอกแล้ว เรื่องสัมผัสมือมันเป็นเรื่อง มารยาทผมเจอฝ่ายค้านทุกคนผมก็ยิ้มยกมือไหว้ทุกคนอันนี้เรื่องมารยาทส่วนมารยาท แต่หลักการเราก็ต่างคนก็ต่างมี กองทัพไทยก็บอกแล้วว่า จะกลับมาดำเนินการตาม ปฏิญญาได้ก็ต่อเมื่อความเป็นปรปักษ์ของ กัมพูชาเนี่ย มันไม่มีภัยต่อความมั่นคงของชาติซึ่งเขาก็พูดชัดเจนของเขาอยู่แล้วรัฐบาลก็ต้องไปตามนั้นแหละครับ
นายกย้ำนะคะว่ามีการพูดคุยกับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอย่างตรงไปตรงมาไม่แอบแฝงค่ะหรือมีการต่อรองอะไรกันก็ไม่มีเลยนะคะพร้อมกับชี้ว่านายโดนัลด์ทรัมป์เป็นกังวลเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนื่องจากกัมพูชาละเมิดข้อตกลงปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ไทยจึงมีความจำเป็นต้องระงับการเดินหน้านายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นเป็นอำนาจการตัดสินใจของฝ่ายไทยก่อนจะขอให้นายโดนัลด์ทรัมป์แจ้งให้ฝ่ายกัมพูชาอย่าขัดขวางฝ่ายไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดค่ะเพราะไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียของกำลังพลที่ผ่านมากัมพูชาก็ได้แสดงความเสียใจแล้วเหลือแต่คำขอโทษเท่านั้นค่ะ บิ๊กเล็กนะคะก็ไม่คุยเรื่องของการเปิดด่านชายแดนนะคะสอดคล้องกับพลเอกณัฐพลนาคพนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะที่ย้ำถึงเรื่องของการเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามฝ่ายที่ไทยกำหนดไว้รวมแล้ว 64 พื้นที่ด้วยกันแม้ว่าฝ่ายกัมพูชาจะยังไม่ตอบรับก็ตามจึงเป็นเหตุผลที่ฝ่ายไทยต้องเร่งจัดการเองเพราะไม่ต้องการให้เกิดอุบัติเหตุกับกำลังพลอีกแล้วนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำค่ะว่ายังไม่ส่งกลับทหารกัมพูชา 18 นายที่ถูกควบคุมตัวไว้เป็นเชลยศึกเพราะกัมพูชายังไม่แสดงสัญลักษณ์และไม่แสดงอาการว่าสิ้นสุดความเป็นปรปักษ์พร้อมกับย้ำว่ากระทรวงกลาโหมนั้นไม่พูดคุยเรื่องของการเปิดด่านชายแดนแล้วนะคะ ทางด้านของพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกค่ะก็ออกมาชี้แจงตอบโต้ฮุนเซนว่าบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทั้งกรณีของร่างทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตจากบริเวณพื้นที่ชายแดนระหว่างการปะทะกันเมื่อหลายเดือนช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะแม้ว่าฝ่ายไทยจะพยายามท้วงติงเพื่อเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาเข้ามาจัดเก็บร่างทหาร ไปดำเนินการตามประเพณีให้เหมาะสมแต่สุดท้ายกลับไม่ดำเนินการค่ะ